ศาลให้ประกันตัวใบเตยสุธีวันค่ะ หลังจากที่ลุกนะคะ ทางด้านของน้องชายเนี่ยมีการยื่นหลักทรัพย์ 5 ล้าน แล้วก็ขอติดกำไล EM ค่ะ วันนี้ค่ะวันที่ 15 พฤศจิกายน 2566 นะคะ ที่ศาลอาญารัชดาค่ะ ได้มีการนัดไต่สวนคำร้องขอประกันตัวอดีตนักร้องชื่อดังก็คือใบเตยสุธีวันค่ะ จำเลยคดีแชร์ Forex 3D นะคะ โดยทางด้านของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ค่ะ ก็เบิกตัวใบเตยจากทัณฑสถานหญิงกลางนะคะ มายังศาลอาญา โดยทางด้านของลุกส์ค่ะ นายชาญวิทย์ทวีสินน้องชายของใบเตยนะคะ ได้มีการยื่นหลักทรัพย์วงเงินอยู่ที่ 5 ล้านบาทค่ะ มีพาสปอร์ตตัวจริง แล้วก็ขอติดกำไล EM ประกันตัวนะคะ ซึ่งนับว่าเป็นการยื่นขอปล่อยตัวเป็นครั้งที่ 3 แล้วค่ะ ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมานะคะ ภายหลังพนักงานอัยการสำนักงานคดีพิเศษสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยได้มีการนำตัวของใบเตยพร้อมด้วยผู้ต้องหาในคดีอีก 6 รายค่ะ ส่งฟ้องต่อศาลอาญารัชดาภิเษกนะคะ ทางด้านของนายชาญวิทย์ค่ะ น้องชายของใบเตยเนี่ยก็ได้มีการเหมือนยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว โดยใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสดจำนวน 5 ล้านบาท ซึ่งทางศาลเนี่ยได้มีคำสั่งยกคำร้องนะคะ เหตุผลก็คือว่าคดีนี้เนี่ยมีการกระทำที่เป็นขบวนการมูลค่าความเสียหายเป็นจำนวนมากนะคะค่อนข้างจะเยอะ ส่งผลเสียหายเป็นวงกว้าง พฤติกรรมเนี่ยเป็นเรื่องร้ายแรง แล้วก็จำเลยถูกฟ้องว่าร่วมกับพวกกระทำความผิดหลายกรรมเลย ถ้าหากว่ามีการปล่อยตัวไปแล้วชั่วคราวเนี่ยเกรงว่าอาจจะหลบหนีค่ะ ใบเตยจึงมีการถูกควบคุมตัวเข้าไปที่ทัณฑสถานหญิงกลางทันที และครั้งล่าสุดค่ะก็เมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมาทางด้านของญาติใบเตยเนี่ยก็มีการยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวอีกครั้ง เป็นครั้งที่ 2 ด้วยหลักทรัพย์เป็นเงินสดอยู่ที่ 5 ล้านบาท ซึ่งศาลเนี่ย เหมือนตอนนั้นก็คือพิจารณายกคำร้องไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวเนื่องจากว่าคดีนี้เนี่ยศาลเคยมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวแล้ว โดยระบุเหตุผลไว้ชัดเจนแล้วด้วย จึงไม่มีเหตุให้เปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมค่ะ ก็คือให้ยกคำร้องไป ซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่เนี่ยก็มีการควบคุมตัวใบเตยจากทัณฑสถานหญิงเนี่ยมาไต่สวนตามนัดนะคะนั่นคือครั้งนี้ค่ะ โดยใบเตยเนี่ยก็มีการสวมชุดผู้ต้องขังผมสั้นมัดรวบไว้ด้านหลังนะคะ มีสีหน้าที่ค่อนข้างจะเคร่งเครียด ร่างกายซูบผอมลงกว่าเดิมมากเลยค่ะ พอมาถึงเนี่ยก็มีการไปพูดคุยกับลูกน้องชายนะคะ ก่อนที่ศาลจะเริ่มการไต่สวนล่าสุดค่ะ ต้องบอกเลยว่าศาลมีการให้ประกันตัวใบเตยสุธีวันแล้วนะคะ หลังจากที่น้องชายเนี่ยมีการยื่นหลักทรัพย์วงเงิน 5 ล้านบาทขอติดกำไล EM แล้วก็มีการห้ามออกนอกประเทศก็คือถือว่าครั้งนี้ได้มีการปล่อยตัว แล้วก็มีการที่เรียกว่าก่อนหน้านี้มา 2 ครั้งศาลเนี่ยไม่ได้ให้ปล่อยตัว ตอนนี้ครั้งที่ 3 ถือว่า ได้มีการปล่อยตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ